นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัสกาฮัสกา
คือลานี่
กีตาลีไอ้เหี้ยอาสวย
ประเด็นคือเป็นแพทของ xilonen แต่ xilonen อยู่ตรงนู้นนะโอเคได้ ริววีน่ารักน่ารักแต่
น่ารักอ่ะ
ไงอ่ะน้องใส่กางเกงด้านในด้วยเห็นปะ
อย่าซูมแฟนผมอย่าซูมแฟนผม
ไม่รู้แน่น หอมเลยรักแร้โอ้ไม่ใช่
โอ้ย
เจ๊
เจ๊
ว้าว
โอ้ยถูกต้องนี่แหละเจ๊โอ้โหถูกต้อง
แซ่บมากค่ะเจ๊
เดี๋ยวชื่อนางอ่านว่าอะไร
เอาเรื่อง
รัดมาก
ชื่อนาง
เยลโลสเก็ต
แต่โรนิน
โอ้
Ooh, she's in her night
เอ้ยสเก็ตเอ้สเก็ตสเก็ตขึ้นเขาผู้แซ่บ
ยืนได้เลยเหรอ
やれやれだわ。
From the Masters of the Nightwind, her tribe is said to be extremely knowledgeable about the wild, so she might be able to turn the tides in our favor.
โอ้ยน่ารัก
Traveler's ancient name won't be the only
คอดคอดคอด
threat of
Hello there.
โอ้ยโอ้ย
Member of the Masters of the Nightwind
หมอครับผม
working on a secret plan.
โอ้ยหัวที่
โมเสสมาทำ
ไอ้
You're exactly right.
เฮ้ยเฮ้ยแบนเนอร์
Travelers
โอ้ย
เออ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 เมนหินตาย
พลังแห่ง
วิดาบเก๋ว่ะ
Second half of version 5.1
แล้ว
will have for Nahida and
ตะเกียงอยากได้ตะเกียงผมรักน้องมาก
5.1 event, Chromatic Ode of Candice
อุ้ยแจกแคนเดสฟรีด้วย
Travelers will get the chance to give Nahida the birthday celebration that she deserves.
ละคร
Finally.
ตัวแค่นี้
Actually,
เออแล้วขาเจ๊แน่นมากชอบอ่ะผิวแทนๆด้วย
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ทีวีอะอย่าง
เกนชินอนิเมะเกนชินอนิเมะเกนชินอนิเมะ
ดูในของจีนแล้ว
ยังแม่งวิน
เออแอนิเมชั่น
ในทีวีเก่งเหลือเกิน
ไม่ใช่ช่วงของจีนนะ
ไม่เห็นเวลาในเกมอ่ะแบบว่ามีธาตุอะไรต่างๆ ก็ไม่ใช้ธาตุนะคืออะไรไม่รู้
บอส
ในเมืองไฟอ่ะ
เอาแล้วแล้วเกนชินอนิเมะเกนชินอนิเมะ
ยัง
แอบทำเยอะเกิน
โอ้ยทีเนี้ย
คือปีต้องให้20 โลแล้วปะ
Where's the time gone?
40 โลไปปีที่ 40 โลไป
It really brings back so many memories when I
แต่ค่าดาวเถอะขนาดนั้น
scenes.
อย่างน้อยผมขอ10 โล
There's that fight against
เพราะว่าเกนชินฉลองปีไม่เคยแจกเกิน10 โลเลย
สู้เกมอะไรก็ไม่ได้นะ
The Masquerade of the Guilty.
เออ
นั่นสินะค่ายเดียวกันซะด้วยนะ
Definitely gonna have that.
Hope to see you in game.
Bye, everybody.
Bye.
บาย
ไป
เกนชินอนิเมะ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 
ไม่มา เราคุยอะไรกันดีอ่ะทฤษฎีอ่ะ
ทฤษฎีว่าโซเลนกับซีรีส์แต่งงานตอนไหนครับ
เออ
โอ้
ผมมีทฤษฎีว่า
ย
ororon ทำไม ororon
เกลียด
ปีตาโ
เอาไปเก็บทีดิไม่ไหวละให้มัน
อะไรอิจฉาอะไร
ตื่นจากฝันพี่นาโทนี่หน่อย
อิจฉาอะไรอิจฉาอะไรอิจฉาอะไร
นิทาลีเป็นของทุกคน
ไม่พี่เป็นของผม
เอ้า
เงียบปากแล้ว
ไอ้
ปิดไมค์ที่ใครนะ
ชีวิตนี้มัน
ไม่ต้องพูด
อะไรอะ
เงียบปากเงียบปากคุณมีอะไรบ้างกับเกนชิน 5.1 ไหมครับ
ตะเกียบ